ช่วงนี้รู้สึกอยากกินสามชั้นมาก แต่ก็เบื่อเมนูเดิมๆ วันนี้ผมก็เลยชวนทุกคนมาเข้าครัวจดสูตรกับเมนูหมูต้มเบียร์กันครับ เนื้อสามชั้นนุ่มๆ ราดซอสฉ่ำๆ รสชาติเข้มข้นยิ่งกินคู่กับน้ำจิ้มแซ่บๆนะ บอกเลยว่าใครได้กินเป็นต้องติดใจ ตามผมมาเข้าครัวจดสูตรกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็นำสามชั้นมาหั่นแบ่งเป็น2ชิ้นเตรียมไว้ก่อนเลยครับ นำมะนาวหั่นแบ่งเป็นซีกๆ เอาเมล็ดออกด้วยนะครับ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน นำรากผักชีหั่นใส่ลงไปในครกครับ ค่อยๆตำพอหยาบ จากนั้นก็เติมพริกแดง กระเทียมลงมาโขลกรวมกันในครกครับ ค่อยๆตำนะครับ ตำรวมกันให้ละเอียด จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ตามด้วยน้ำปลา น้ำกระเทียม ผงนัวเล็กน้อย บีบมะนาวลงไปเลยครับ ยิ่งใส่เยอะยิ่งเปรี้ยวหอมสุดๆเลยเลยครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆใช้สากคนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยครับ เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มแซ่บๆแล้วครับ ต่อมานำหมูสามชั้นที่เตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปในหม้อเลย ตามด้วยกระเทียม พริกไทย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสเล็กน้อย ตามด้วยผงพะโล้ น้ำตาลทราย และซอสหอยนางรม จากนั้นก็ราดเบียร์ที่เตรียมไว้ลงไปได้เลยครับ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยครับ จากนั้นก็ตั้งไฟกลาง และคอยคนไปเรื่อยๆนะครับ รอจนหมูสุกและน้ำเริ่มงวดก็ยกหม้อลงมาพักได้เลยครับ นำหมูที่ได้มาหั่นสไลด์เป็นชิ้นบางๆนะครับ ขนาดพอดีคำ ขั้นตอนนี้ระวังร้อนมือกันด้วยนะครับ นำมาจัดเรียงใส่จานให้สวยงาม ราดด้วยซอสฉ่ำๆ ตกแต่งด้วยผักชี เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ เรียบร้อยแล้วครับกับเมนูแสนอร่อย หมูต้มเบียร์ เนื้อหมูนุ่มๆ ละลายในปาก ซอสเข้มข้นหอมกลมกล่อมสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวด้วยนะครับ